สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณแม่ญาดาสิมากินข้าวบายปลาแดกเลยค่ะบายปลาแดกพี่น้องพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับปลาแดกทอดพี่น้อง บายข้าวกับปลาแดก แซ่บหลาย แซ่บ ปลาแดกทอด คนอีสานเอิ้นว่าบายข้าวบายบายบายข้าวกับปลาแดกทอด กับบักพริก ขี้หนูแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย ตอนแรกก็บายข้าวนำ ปลาร้าทอด อัน ทอดส่งพี่น้องบัดนี้ มันอันนั้นมันบ่งาม ก็มากินเองตัวพี่น้อง ลางคนว่าต่างประเทศส่งบ่ พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศอยากกินนำ ต่างประเทศก็ส่งอยู่ค่ะแต่ว่าจ่ายค่าส่งเอง <laughs> มันแพง ค่าส่งแพงพี่น้องเจอหมองแพงแฮง หาคนหิวเอามาสั่น แต่ว่าคำอยากกินนี่ ลางคนมันก็ยอมอยู่แต่ว่าเพิ่นว่า มันเก็บได้โดนบ่ เก็บได้โดนอยู่ค่ะเก็บได้โดนอยู่ คันบ่ใส่พวกหอมพวกหยังราดลงไปแยกต่างหากน่ะได้โดนอยู่ได้เป็นอาทิตย์พุ่นเด้ค่ะ ลางคนก็อยู่ต่างประเทศคิดฮอดปลาแดกบ้านเฮาอยากกินจังซี้นะคะ บาย บายข้าว กินปลาแดกบายข้าวแซ่บหลาย ปลาแดกคุณแม่ญาดาเนี่ย ข้อดีคือกินแล้วบ่รู้จักอิ่ม ข้อเสียคือกินหลายแล้วมันอ้วน บ่เค็มค่ะ แซ่บ ผู้ใดได้กินเนี่ยติดใจหมดทุกคน ปกตินี่ปลาแดกทอดมันสิเค็มแม่นบ่ แต่ว่านี่บ่เค็มค่ะบ่เค็ม แฮ่งกินแฮ่งแซ่บคุณแม่บายเอา บายปลาแดก กินข้าวบายปลาแดก กินกับหยังก็บ่แซ่บบ่แม่นว่าเราบ่มีแนวกินนี่พี่น้องมันมีอยู่แต่ว่ามันเบีย บายจั่งซี้ บ่พริกนัวใส่พร้อม กินเทื่อละหน่วยบ่ไหวเผ็ดแรง ลางคนมาเพิ่นก็ยำเป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วยแต่คุณแม่เผ็ดโพด มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับปลาร้าทอดคุณแม่ญาดา แซ่บหลาย แซ่บจนรีบอิ่ม ไม่เค็มรสชาติ รสชาติของคุณแม่ญาดาเนี่ย รสชาติของปลาร้าทอดคุณแม่ญาดาเนี่ย แตกต่างจากของท้องตลาด ผู้ใดสิว่า เคยกินนั่น ปลาแดกทอดมาแล้วมันบ่แซ่บมันเค็มมันสั่นจังสี่ คุณแม่ญาดาบอกแนะนำเลยค่ะ ปลาร้าทอดคุณแม่ญาดาเนี่ย บ่เค็ม กินเข้าไปแซ่บอย่างเดียวนี่บายเขาคำใหญ่ๆนี่ค่ะมันเค็มมันสิกินได้คำใหญ่ปานนี้พี่น้องใส่ขาจนตัว เค็มหลายแม่นบ่ ลางคนว่าขึ้นชื่อว่าปลาร้านี่ย่านมันเค็ม บ่เค็มค่ะแซ่บ อืม มันบ่พริกเลย อืมทอดกระเทียมทอดแซ่บ มันนี่บ่ได้ไปหาผักผักข้างหัวก็บ่อึดแต่ว่าคุณแม่ขี้คร้านไปหามาเนี่ย เลยบายแต่เขากับปลาร้าซื่อ แซ่บหลาย ปลาแดกทอด อันลางคนนั่น เพิ่นเคยกินปลาร้าทอด แบบชาวบ้านเขาเจ้าหมกเขาเจ้าทอดมันเค็มอะนะจ้ำเอาจั่งซี้นะ แต่ว่า ปลาร้าทอดคุณแม่ญาดาบ่ต้องไปจ้ำดอกค่ะมันบ่เค็มบายเอา บายคำใหญ่ๆ แซ่บ เมี่ยงเข้าไป กินแซ่บคัก มามามากินนำกันพี่น้อง แซ่บอีหลี มามามาฝากไว้นำแหน่เด้อ ปลาร้าทอด ทำนี่แหละพี่น้อง สิคำสิคุยคำใหญ่ๆก่อน